ทางนี้ก็แปลกดี แอดมินไม่เคยเดินนะครับจุดนี้ นะครับมีทางเดิน นี่ตึกแดงวินเทจจตุจักรครับ อืม ตึกแดงวินเทจจตุจักร อืม นี่ ก็เป็นมุมสวยดีนะครับ อืม โอ้ เดี๋ยวเราลองเดินดูนี่ก่อน เดินดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเดินด้านใน โอ้นี่ครับ โอ้นี่ก็เป็นจุด โอ้สวยสวยดีครับ เดี๋ยวลองเดินดู นี่ครับดูนี่จตุจักรทางด้านมุมนี้ นี่บรรยากาศนะครับ โอ้ ด้านนู้นก็ตึก เจ เจ มอครับนู่น เจ เจ มอ เจ เจ มอนะครับ เออ อันนี้ก็ตึกแดงวินเทจนะครับ ตึกแดงวินเทจ ตึกแดงวินเทจจตุจักรครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้เรา ขึ้นมาอยู่ที่ตึกแดงครับนี่ครับมากินข้าวครับเนี่ย มากินข้าวตึกแดงครับเนี่ย <laughs> กินข้าวหมดแล้ว นะครับ เราขึ้นมา ที่ตึกแดงนะครับ ตึกแดงวินเทจนี่ครับเรามานั่งกินข้าวครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราไปเดินสวนจตุจักรมานะครับ เราเลยเดินขึ้นมากินข้าวบน ครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างนะครับ ครับไปดูว่ามีอะไรบ้างครับเราก็ เดินเก็บบรรยากาศชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับ ครับตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เริ่มเดินแล้วครับเราจะเดินไป ดูจุดอื่นกันต่อ นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับเราขึ้นมาแล้วก็เลยเดินเดี๋ยวไปเดินดู ไปเดินชมด้านล่างกัน ว่า ด้านอื่นมี อะไรยังไงบ้างนะครับ นี่ นี่เราอยู่ขึ้นมาชั้นบนนะครับเนี่ย พอดีแอดมินจำไม่ได้นะครับว่าชั้นอะไร นะครับจำไม่ได้ว่าชั้นอะไร เดี๋ยวเดินไปด้านล่างก่อนนี่เป็นศูนย์อาหารนะครับเมื่อกี้เราเดิน เราเดินอยู่ เอ่อคลิปที่แล้วเราเดินอยู่สวนจตุจักรครับ นะครับนี่เราขึ้นมา มาขึ้นมากินอาหารที่ด้านบนนี้ นะครับ ขึ้นมากินอาหาร บนศูนย์อาหารของตึกแดงครับ ตึกแดงวินเทจครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างต่อ นะครับ เราจะเดินลงไปด้านล่างกัน ครับนี่ตึกแดงวินเทจ บรรยากาศประมาณนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์คนก็ดูจะอาจจะเยอะหน่อยนะครับ คนก็ดูจะเยอะหน่อยเดี๋ยวเราลองเดินดูว่ามีอะไรบ้าง นะครับ อืม หาทางลง หาทางลงก่อน <laughs> โอ้โห นี่บรรยากาศ โอ้มีน้องๆมาเต้นด้วยเนาะ ตึกแดงวินเทจนะครับนี่ เดี๋ยวเราเดิน เดินกันยาวๆเลยเนาะ ดูกันดูสถานการณ์หน่อย จะเดินประมาณไหน ครับ หรือว่าเดินลงไปข้างล่างเลยดีกว่า เดินดูนิดนึงดีกว่าเนาะ มาแล้วนะครับ อืมนี่บรรยากาศ ตึกแดงวินเทจ นี่ ลองไล่อันนี้เป็นชั้นห้า ครับ อืม เป็นชั้นห้า นี่ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย เนี่ย ลองเดินดูนิดนึง นี่ ก็เดี๋ยวเดินวนไปทีละนิดทีละนิด เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ดูไม่ต้อง ไม่ต้องเน้นว่าร้านไหนครับดูทั่วๆไปบรรยากาศ อ่า นี่ อืม ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อืม โอเคนี่เป็นชั้นห้าครับโซน บี อืม ห้าโซน บี นี่นี่ร้านตุ๊กตาโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ร้านตุ๊กตาสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ โอเคนี่เรา เราลงเดี๋ยวเราลงชั้นนี้ต่อ ครับ อืม มาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนี่โอ้ เดี๋ยวเดินลงไปด้านล่าง ชั้นนี้เป็น ลงไปชั้นสี่ เสื้อผ้าครับ มีขายเสื้อผ้า โอ้ ลงมาก็ เสียงเพลงฉ่ำเลย <laughs> โอ้ เป็นเสื้อผ้าแบบเป็นแนววินวินแนววินเทจวินเทจ นี่ เดินวนดูตรงนี้ นี่ ก็มีของขาย ขายเสื้อผ้า เออชั้นนี้แอดมินไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นแนว สไตล์ไหนครับ ก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย นี่ครับ มีเยอะแยะอยู่ โอ้นี่ออกไปด้านนอกได้ได้ไหมเอ่ย โอ้ออกไปได้ โอ้นี่ครับ นี่ โอ้บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลย อืม นี่แอดมินพาเดินออกมาด้านนอก โอ้ นี่ครับ เออ อืม อืมนั่นแล้วสวนจตุจักรนะครับนั่น สวนจตุจักร โอเค เดี๋ยวลองเดินดู โซนนี้มั่ง แอดมินไม่เคยเดินเลยตรงนี้ อืม โอ้ ทางนี้ก็แปลกดีแอดมินไม่เคยเดินนะครับจุดนี้ นะครับมีทางเดิน นี่ตึกแดงวินเทจจตุจักรครับ ม ตึกแดงวินเทจจตุจักร อืม นี่ ก็เป็นมุมสวยดีนะครับ อืม โอ้ เดี๋ยวเราลองเดินดูนี่ก่อน เดินดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเดินด้านใน โอ้นี่ครับ โอ้นี่ก็เป็นจุด โอ้สวยสวยดีครับ เดี๋ยวลองเดินดู นี่ครับดูนี่จตุจักรทางด้านมุมนี้ นี่บรรยากาศนะครับ โอ้ ด้านนู้นก็ตึก เจ เจ มอครับนู่น เจ เจ มอ เจ เจ มอนะครับ เออ อันนี้ก็ตึกแดงวินเทจนะครับ ตึกแดงวินเทจ ตึกแดงวินเทจจตุจักรครับ ครับเดี๋ยวเราลองเดิน ลงไปชมด้านล่างกัน เออตรงนี้ก็มีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลยนะครับ อืม มุมนี้ แอดมินไม่ค่อย ได้มาเดินนะครับแสดงว่า เขามีเปิดให้นั่งมีร้านอาหารนะ อืม ก็สวยดีครับ เป็นมุมที่แปลกดี ครับสวยงามมาก อืม อืม นี่อันนี้จตุจักรนะครับ จตุจักร อืม โอ้สวยงามมาก โอ้ลมแรงด้วย นะครับ ลมแรงมากเลย โอ้เสียงลมเข้าป่ะเอ่ยนะครับน่าจะมีเสียงลมเข้า ลมแรง อืม อืมสวยดีครับ เออเดี๋ยวเราเดิน เข้าไปด้านในกันเนาะ เออ เออบรรยากาศสวยดีครับ ตึกแดงวินเทจครับนี่ นี่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกัน นี่ครับ นี่เราเดินเข้ามาแล้วเนี่ย โอ้ออกโซนไหนเนี่ย โอ้นี่ครับ เดี๋ยวเราเดิน ลองเดินดู อืม ผมก็จะมีร้านขายพวกขายของเก่าๆนะ นะครับ โอ้ นี่ แอดมินไม่ค่อยรู้นะครับแอดมินเดินมั่วเลยครับ นี่ โอ้โห นี่นี่เดินเข้ามา นี่ก็เป็นขาย ขายของพวกของตกแต่งเก่าๆเนาะ ครับ ก็เป็นบรรยากาศ บรรยากาศของเก่าๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นร้านบารมีอาจารโล นะ ครับไปไปต่อ เราเดินไปต่อ โอ้ โหนี่ครับนี่อันนี้เป็นผ้าเป็นพรมนะครับโหสวยมากเลย อันนี้ร้านพรม โอ้โห ร้านพรมครับ นี่ครับไปต่อเดี๋ยวเราเดินไปต่อ อืม นี่ของตกแต่งบ้านเนี่ย นี่ โอ้สวยสวย สวยงามมากเลย นะครับ ใครชอบแนวนี้เนาะ เหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเนาะ อืม เดี๋ยวเราลงไปต่อนะครับ นี่ นี่ลงมาชั้นสอง อืม วันนี้เป็นวัน เสาร์นะครับคนก็จะเยอะหน่อย นะครับเราก็ไม่ได้เดินดูเสื้อผ้าเมื่อกี้เราเดิน เดินมาเรื่อย เดินทะลุมาเรื่อย นะครับเดินดูแค่เสื้อผ้านิดอันนี้จะเป็นพวกแบบของเก่าๆเนาะ นี่เป็นของเก่าๆอ๋อ อืม ครับ อันนี้เป็นพวกสินค้าแบบว่า ประเภทพวกของเก่าหลุดจำนำอะไรประมาณเนี้ยเนาะ นี่ นี่เราเดินมาตรงนี้ อ๋อ อืม โอ้นี่เป็นทางออกแล้วนะครับ เป็นทางออกแล้ว โอ้ โอ้ยเดี๋ยวลองเดิน เดินเข้าตรงซอยนี้หน่อย เนี่ยนี่เราเดินลงมา ชั้นสอง ครับ โอ้นี่ครับ ร้านเยอะแยะ โอ้ เดี๋ยวลองเดินไปดู ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเป็นของเก่าๆนะครับพวกที่ชอบตกแต่งอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับพวกแนวของตกแต่งบ้าน นี่ครับของสะสมของตกแต่ง สวยๆงั้นเลยครับ ครับ นี่ แนวนี้เลยครับวินเทจวินเทจ ครับเดี๋ยวเราเดินต่อครับ ครับ ของสวยๆ อืม แอดมินก็เคยมาเดิน เอ่อแต่เมื่อก่อนแอดมิน เอ่อ อะไรเดินชั้นบนเนาะแต่วันนี้จริงๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ใช้คำว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆมากินข้าวเดียวแต่ว่า โอเคก็มาเดินดู ก็สวยดีครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับดูนี่เป็นร้าน นี่ของตกแต่งของประดับ ครับ นี่ ถ้าใครชอบแนวแนวนี้นี่ นี่ครับนี่เลยครับ นี่ นะครับ โอ้เนี่ยตรงนี้โซนนี้ก็จะเยอะหน่อย นะครับโซนนี้ก็จะเยอะหน่อยเดี๋ยวลองเดินดูหน่อยนะครับ มาแล้ว เดินดูสักหน่อย โอ้ โอ้โหนี่ครับ จะเป็น ร้านแนวของตกแต่งตกแต่ง นี่พวก เครื่องประดับต่างๆของสวยงาม โอ้เนี่ยอะไรนะปารีสแอนติก นี่ครับ ถ้าใครชอบในแนวพวกนี้เนาะ นี่ นี่ ดูครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ แอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นของเก่า หรือของใหม่ยังไง นะครับแต่ก็ดูครับ ดูความงามนะครับ โอ้นี่ครับซ้ายดูครับเนี่ย ชมความงามนะครับความงดงาม โอเคเดี๋ยวเดินวนอีกนิดนึง อืม อืม นี่ โอ้โห คนขายเป็นต่างชาติก็มีนะ โอ เค เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับออกดีกว่าเนาะ นะครับเนี่ยก็จะเป็นร้านขาย ของเก่าๆอืม นะครับเดินเดินวนออกตรงนี้ อืม อืม เนี่ยครับเนี่ยพวกที่ เป็นของ ตกแต่งบ้านเนาะ เนี่ยถ้าใครชอบแนวแนวนี้เนี่ยต้องที่นี่เลยเนาะ <laughs> มีของเยอะแยะมาก ครับ โอ้ดู โอ้ ดูดิครับนี่ครับ ของตกแต่งบ้านเนี่ยต้องแนวนี้เลย ครับตึกแดงวินเทจ โอ้นี่ดูร้านนี้นะครับ โอ้ โอ้ โอ้สุดยอดมากครับ อืม นี่ โอ้มีหลากหลายมาก ครับ แนวศิลปะตกแต่งบ้านของเก่าๆเนี่ย แอดมินว่าที่นี่ใช่เลยนะครับ นะครับ ตึกแดงวินเทจ นี่เราเดินวนมาตรงนี้แล้ว นี่ นะครับ โอ้ ดู สวยๆ ครับ สายมูก็ ก็ได้อยู่นะครับนี่ ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปดู ตรงนี้บ้าง นี่ครับก็จะเป็นแนวแบบของเก่าของเก่าเนาะ อืม อืม นี่อันนี้ก็เป็นอีกซอยหนึ่งโอ้นี่ครับนี่ของเก่าๆนี่ เยอะแยะมากเลยครับนี่ นี่ ถ้าใครชอบแนวๆนี้เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้นี่ครับ อืมสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
สนใจอย่างเดียวพี่ถ่ายตัวนั่งตัวจับ
โอ้
นิ้วมากเลยอ่ะ
โอ้นี่ครับ โอ้มีของสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเราเดินวน นี่ดูให้ดูในบรรยากาศ นี่ นี่ครับ โอ้ อันนี้จะมีไฟแบบกระพริบกระพริบนิดนึง นี่ ดูดิครับนี่ สวยๆเดี๋ยวลองเดินดูดิ นะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ นะครับโอ้ อืม โอ้สวยๆกันเลยนะ โอ้นี่มีทุกอย่างเลยครับ ครับ มีทุกอย่างมีทุกแนวนะครับของเก่า นะครับ โอ้นี่ร้านนี้ก็นี่ นี่ มีแต่สวยๆงั้นเลย นะครับ โอ้อันนี้ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะมีแบบพวกเครื่องไฟอะไรเยอะหน่อย นะครับ นี่ โอ้ โหดูดิครับ ดูเก้าอี้อลังมากอลังมากเลยโอ้โห โอ้ โห นี่ก็จะมีหลอดไฟโคมไฟนะ สวยๆนี่ครับโอ้ดูวิทยุนี่ครับวิทยุ วิทยุโหสุดยอดมาก คลาสสิก ร้านนี้ร้านวิทยุคลาสสิกโอเคถ้าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกดีกว่าครับ แบตก็ใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ถ่ายเพลิน นี่นี่ครับ นี่ครับมีของ สวยงามนะ โอ้ สวยๆงั้นครับ โอ้อันนี้ก็น่าจะทำเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกครับ เดินไปด้านนอกกัน ครับ โอ้นี่ ข้างนอกนี่ก็มีนะครับเนี่ย โอ้นี่ข้างนอกก็มีนี่ก็มีสองฝั่งเลย ครับ อืม นี่ข้างนอกนี่ก็จะมีแบบร้านขายอาหารเนาะ เออ นี่ก็มีที่นั่งขายอาหารมีอะไร นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ อืม ครับตึกแดงวินเทจครับ นี่ บรรยากาศนะครับ นี่ ตึกแดงวินเทจ เดี๋ยวเราลองเดินดู ลองเดินดูตรงนี้นิดนึง โอ้ เขาคงไม่เข้าไปข้างในนะ นะครับเดินดูด้านนอก นี่ ก็จะประมาณนี้นะเอานี่คร่าวๆนะครับตึกแดงวินเทจ นะครับ อยู่ที่จตุจักรนะครับ นี่ดูครับดู เยอะแยะมากเลย ตึกแดงวินเทจ Bangsue Junction โอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง นะครับ ให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับนะครับ กด แชร์กดกระดิ่ง เอ่อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อได้ เอ่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคนั้นก็คลิปเดินตึกแดงวินเทจก็จะประมาณนี้นะ นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ